ฮู้ว่าเขาเฮ็ดจั่งใด แผ่นดิน เที่ยวดึกเฟียงสามก้อนลงน้ำให้ปลาว่าซั่น
อยู่ยั่งยืนนาน
เข้าใจบ่ครับ
การก่อนมา
ก็คือ แม่ คันคิดเล็กคิดน้อย ผู้ลางคนว่า ป๊าด เฮ็ดนาซอยบ่ทุ่ง อันนั้นมันบ่เกี่ยวเด้อครับ
เจ้า
เขามักใจแล้ว เขาให้ลองใจตื่มอีก ลองดึกเฟียงลงน้ำเบิ่งว่าเฮาสิสูนบ่ เฮาสิมีสติบ่ นั่นแหละครับ โลกออนไลน์มันขาดหม่องนี้ครับ ซุมซี้ตัดบทเด็ดขาด คำนั้นส่ำนั้นส่ำนี้ มันเป็นจั่งซี้ล่ะครับ มันก็เลยบ่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันครับ ที่ผมเว้าสู่ฟังนี่ก็คือสูตรเฒ่าแก่เขาเว้ากันนะครับ ก็ต้องมีสติไตร่ตรองเบิ่งอีกก่อนว่าเขาลองใจบ่หรือจั่งใดบ่ แล้วเขาจะเป็นอีหลี แต่ว่าออนไลน์บ่มีครับ โลกซุมื้อนี้ ที่ผมได้เข้ามาศึกษา
กันหลาย
ผมเคยบอกสู่ฟังอยู่แม่นบ่ครับ รถมันมีคันใหญ่คันน้อยล่ะครับ แต่ว่าข้อยมีพี่มีน้องจะมี 10 คัน ข้อยมี 100 คันครับ
จงอยู่ดี
มื้อนี้ก็แก้ไขนะครับ
ชื่นบานทุก
ยืมของพี่น้องมาใส่
เด้อพี่น้อง
ก็แจกเพียงซื่อๆ ลากได้ครับ นั่นแหละครับ
พี่น้อง
มันต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันครับ บ่แม่นว่าของไผ